สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิลค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะมารีวิวเป็นชุดโฮมเทียเตอร์นะคะ เอาไว้ตกแต่งกับบ้าน
บาร์บี้
บ้านบาร์บี้ของน้องฟิวนะคะ จากร้าน
Focus Toys ค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นชุดห้องดูหนังนะคะ ก็จะมีเป็นโซฟาให้นั่งดูด้วย ร้าน Focus Toys นะคะ ชุดของเล่นเยอะมากเลยค่ะ มีหลายแบบมากๆเลย
ชุดบ้านบาร์บี้ยักษ์ด้วยนะ
ใช่แล้ว อันนี้ก็จากร้าน Focus Toys เหมือนกัน แกะยังไงอะ
มีหูฟังด้วย ชุดนี้นะคะเป็นของเอลซ่า
ใช่แล้วอันนี้จะเป็น Frozen นะคะ
เอลซ่าอานาโอ้
ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็แกะแล้วค่ะ ก็จะมีเป็น
ชุดโฮมเทียเตอร์
เป็นของ Frozen นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลำโพงข้างๆทีวี นี่ไงทีวี
ใส่ถ่านหรือเปล่า
ใส่แต่ว่าในนี้เขาใส่ฐานมาให้อยู่แล้วว้ายตกเดี๋ยวฟิล์มขอเก็บก่อนเดี๋ยวขอเอาออกมาก่อนน้องฟิวนี่สนใจอันนี้อย่างเดียวเลยสมุดเอลซ่า
ใช่สมุดแบบโอ้โหน่ารักมาก โบเบมีอะไรให้อ่านเลยพี่ฟิล์ม
บอกแล้ว
ไม่เป็นไรน่ารัก
อันนี้ตู้เก็บของ
มีน้ำน้ำหอม
อันนี้โซฟาที่นั่งใช่ไหมน้องฟิว
หูฟัง
อันนี้สกุชชี่ก็แถมสกุชชี่มาให้ฟิล์มบีบด้วย
สโลว์เปล่า
ไม่ slow เลย
แต่นิ่ม
อันนี้ก็จะเป็นลำโพงกดได้
โพ ก็ต้องมีแบบอันนี้ใส่มาด้วยนะพี่ฟิล์ม แล้วก็จะหมุน ตืดตืดตืดแล้วก็มีที่ใส่เข้าไปด้วยนะ
อ๋อ
เอ๊ะ
ถ้างั้นแกะตรงนี้ก่อน แล้วก็หยิบของออกมา
นี่ไงพี่ฟิล์ม
เซตนี้ของเยอะมากเลยนะคะ
อุ้ย อันนี้หลุด เก็บก่อนเก็บก่อนใส่
อ่ะน้องฟิว เครื่องสำอางหรือเปล่า อุ้ยขนอะไรติดลงมา
เนี่ย
คือของเยอะมาก
อันนี้ประกบอีกทีนึง แล้วก็ปิด แล้วก็จะกดตรงนี้ แล้วก็จะมีเพลง รอให้หยุดเองนะคะ
อ๋อ นี่ไงแผ่นซีดี
เต๊ะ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 
นี่ไงน้องฟิวหูฟัง
โห พอทำเสร็จปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้
อ้าวพี่คิดว่ามันจะเป็นแบบแนวนอน
อย่างนี้
อ๋อ เป็นแบบตั้ง อันนี้ก็จะเป็นที่วางแผ่นซีดี นี่ไงเหมือนจริงมาก อันนี้เป็นกล่องใส่แผ่นซีดีนะคะ แผ่นซีดีก็จะอยู่ด้านในค่ะ
สมจริงมาก
อันนี้ก็จะเป็นถาดใส่แผ่นนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นหูฟังทดลองกับบาร์บี้
อันนี้ก็จะเป็นอะไร
น้ำหอม
น้ำหอมยาทาเล็บ
ไม่ฟิล์มไม่สนใจโทรศัพท์เลย
อ้าวโทรศัพท์เหรอ มีด้วยเหรอ
นี่
พี่มองไม่เห็น
อันนี้คืออะไรอ่ะ งง เนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมอันนี้คืออะไร
แต่ว่าตอนนี้ฟิล์มเจอโทรศัพท์แล้ว
ภายในหนึ่งชุดนะคะก็จะมี ลำโพง แล้วก็มีหูฟังค่ะ มันที่ใส่ซีดี โทรศัพท์ เล็กมาก แล้วก็มีน้ำหอมค่ะมีหลายแบบมากเลยนะคะอันจิ๋ว
อ๋ออันนี้เป็นโทรศัพท์บ้านแน่เลยมีที่ตั้งแล้วก็วางโทรศัพท์
อันนี้เป็นน้ำก็ได้เนี่ยที่ใส่น้ำจิ๋ว
อันนี้พี่ว่านะน่าจะเป็น เครื่องเล่นแผ่นซีดี
อ๋อ
น่าจะใช่นะ แต่ว่าตรงหน้าจอนี้เป็นทีวีนะคะ
พอหยุดก็ เนี่ยแล้วก็หยุดถ้ากดซ้ำอีกที
ง่ายมาก ก็จะเป็นเอลซ่านะคะ
แล้วก็จะมีโซฟาค่ะ
นี่นะคะเป็นแบบว่าโซฟาอันยาวเลยนะคะก็จะมีหมอนให้ด้วยสองอัน
ยาวมาก เป็นกาแฟนะคะเอามาเพราะว่าจะเอามาตกแต่งกับบ้านบาร์บี้ค่ะ
เพื่อจะได้ครบทุกห้องนะคะ
ก็จะมีโซฟาเยอะๆมาก
โซฟาอยู่นี่โซฟาอยู่นี่นะคะนี่ก็จะเป็นโซฟาเป็นทีวีนะคะแล้วก็เป็นชั้นวางของได้ด้วยก็จะเป็นเครื่องเล่นเพลงด้วยนะคะ
ขาด ขาดบางอย่าง
ขาดอะไร
เตียงนอน
ขาดเตียงนอนแต่ว่าเตียงนอนฟิล์มกับฟิวก็มีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้รีวิวคราวหน้านะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะก็จะเอามาตกแต่งใส่บ้านเลยค่ะ เก็บบาร์บี้กับน้องฟิวจะวางได้ไหมเนี่ย โอ้
ได้แล้วใส่หูฟัง เย้
ตอนนั้นน้องฟิว
ทีวี อุ้ย ต่อไปก็จะเอา
ตัวโซฟานะคะวางไว้ตรงนี้ค่ะ
ตัวลำโพงอันนี้นะคะสามารถกดเพลงได้ก็กดเลย เพลงเจ้าหญิง
เดี๋ยวฟิล์มนะคะก็จะเอาตัวลำโพงอันนี้นะคะไปไว้ด้านข้างของตัวทีวีค่ะ
ค่ะ จบ <laughs> อันนี้แผงเพลงทีวีใส่ได้ไหมอ่ะ อ๋อแกะออกมาได้
ไม่แค่ดึงออกมาก็ได้นะ
แล้วก็ต้องเอาไปประกอบอีกทีหนึ่ง
วางหลายๆอันเนาะ
ใช่เป็นสองแผ่น
เปิดทีวี
กดไปเลย
แบบนะพี่กลัวล้ม เฮ้ย
เตะเตะเตะ เตะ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 
รูปภาพขยับได้ด้วยนะ
เป็นรูปเอลซ่าโอลาฟ
ตอนนี้นะคะฟิล์มของฟิลก็ได้เป็นชุดตกแต่งบ้านเลยนะคะอีกหนึ่งเซตที่ได้เป็นชุดห้องดูหนังนะคะ
เป็นชุดโฮมเทียเตอร์
ใช่แล้ว
น้องฟิวก็ประกอบเสร็จแล้ว
โอ้โห เอาหลายๆสีมารวมกัน เก็บแผ่นซีดีก่อน
วางไว้ตรงไหนดีพี่ฟิล์ม
แล้วแต่
ห้องของบาร์บี้นะคะ ก็จะมี ห้องนั่งเล่น ห้อง
ดูหนัง
ห้องกินข้าว ข้างบนก็เป็นห้องคุยกันนะคะ ตรงระเบียง ดูวิว สมุดให้อ่าน ตกแต่งตกแต่ง
ตกเลย วางไม่ได้ เก็บเข้าตู้เลยน้องฟิว
โอเค ตอนนี้นะคะ ก็ก็จะมี
เป็นชุดห้องดูหนังนะคะ ก็มีเรียบร้อยแล้วก็วางไว้ตรงชั้นล่างนะคะ
ขาดอีกอันเดียวนั่นก็คือชุดห้องนอน
เดี๋ยวจะเอามาไว้ตรงไหนน้องฟิว
ข้างบน
ก็จะเหลืออีกช่องหนึ่งนะคะ เอาไว้วางห้องนอนค่ะ
แล้วก็ครบไปเลย
ใช่แล้ว เพราะว่าห้องครัวห้องดูหนัง แล้วก็ห้องนั่งเล่นก็ครบแล้วนะคะ เหลือแค่ห้องนอนห้องเดียวค่ะ
ค่ะ
ห้องอาบน้ำ
จริง
คลิปหน้านะคะ ฟิล์มกับฟิวก็จะมารีวิวเป็น sweet home นะคะ
วิว
เป็นชุดห้องนอนค่ะ ก็จะมีเป็นมุ้ง
มีมุ้ง
มีโชว์ไหมอ่ะ ไม่มีโชว์เนาะ ก็จะเป็นตามภาพเล็กๆตรงนี้เลยนะคะ เป็นแบบว่าเตียงนอนแล้วก็จะมีเสาขึ้นมาด้านบนนะคะ เป็นมุ้งปิดให้นะคะ
อันนี้ ก็จะบอกว่ามีเซตไหนมั่ง
เซตห้องครัว
ข้างบน
เซตอาบน้ำ เซตโทรศัพท์ เป็นเซตโต๊ะทำงาน อันนี้มีโทรศัพท์ให้น้องฟิวเล่นด้วย
ฮัลโหล
แล้วก็มีเป็น เซต อ๋อ ตู้เย็นอันใหญ่
อันนี้ก็มี
แต่ว่า
ของฟิล์มกับฟิลก็อยู่ฝั่งนี้พี่ฟิล์ม
ไม่แต่ว่าอันนี้จะเป็นไอ้นี่เลย รูปเตียงนอนนะคะ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าฟิล์มกับฟิวนะคะ จะรีวิวชุดห้องนอนแล้วก็ประกอบออกมาจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดให้ฟิล์มกับน้องฟิล์มด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ของฟิล์มกับฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย